ทำเล่นอยู่นั่น
เราจะไม่บอกนะคะว่าเราใช้ยี่ห้ออะไร
ครับผมบอก
ลินผอมเปล่า ลินผอมไหมเนี่ย อาจจะผอม ดู <laughs> มึงมันเอาทองเกยกัน
บอกไปเอากี่บัวคนหนึ่งเกยอันนี้ไว้
อืม โตไป
เขาเรียกว่าการปรับสมดุลลำไส้นะแม่แม่
แกงกะทิไก่ไหมน้องปอม ไม่ใช่ค่ะ เรากินอาหารฝรั่งนะคะวันนี้ อาหารไทยฟิวชั่นนะคะ แกงเผ็ดใส่ไข่ ผัดเผ็ดไก่
สุกแล้ว
แม่คิดถึงลูกไม่ได้คุยกันเลยช่วงนี้คิดถึงเหมือนกันค่ะแม่ก้อย
เรียนฮัลโหลแม่ก้อยหน่อยเร็ว
ฮัลโหลไวเฮ
แม่ก้อย
แม่ก้อยค่ะ
ฮัลโหลเมเก้ย
ดาราสาวเสยผมบ่อยมากผมมันยาวค่ะ
ดีกว่า
อืม
เริ่มวะ
เรียบร้อย
เก็บมันทีมมันแล้วมาไว้นี่
มานั่งอยู่เด้อ
เมื่อวันเครื่องไป
เจอ โอ้ย
ไปเก็บการมันเตรียม
ป้าอาร์ตดินเด็ดเบิร์ดแล้ววะ
ฮะ
เก่งจัง
ไปเบิ่งบักกันเออนั่นอีจริงเนี่ยมันผัดแล้วท่านแล้วไป จะเห็นจมูกไหมน้องปั๊มพนะ
อย่าดูเลย <laughs> เหมือนเดิม
ไป search ในไป search ในไป search ในกูนะไป search ในในกูน้องโก้นะ ลิซ่าแมนนะสิ
สวยค่ะ ลิซ่าเป็นผู้หญิง <laughs> ทำไมน้องถึงคืออะไร ถึงอะไรถึงอ้วนขนาดนี้หรอ ไหนเด้งทองให้เบื้องแน่เร็วๆเร็วๆเด้งทองให้ดูหน่อยเจ๊
ที่จะแล้วไป
หันหน้ามา หันหน้ามาเร็วๆ เฮึบเฮึบเฮึบ ไหนดูหน่อย ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เปลี่ยนเพจสายมันเนี่ย เก็บกับเบิร์ดเก็บมันเบิร์ดเร็วๆนี่นี่ เลือดปิ่นผลิต แล้วเขาโลกมาก
ดินเบปากให้เบิ้งเนี่ย <laughs> เบปากให้เบิ้งเนี่ยมีแต่คนอยากเห็นเธอเบปากเออเออ
ได้ที่ไหน
อิจริต อิจริตจัการว่าสิ
จริต
อุ้ยจะดิตุ่มไตเครื่อง
อืมอืมอืมเบปากเร็วๆหนึ่งแมทหนึ่งแมทหนึ่งแมทอืมเอาไหมเอาไหมเบปากอืม โอ้ยผมมันจะเข้าไป
ขี้มูกทำสีหอยไส้มันจะไปกลมปะนั่น
หลินว่าประกวดนางนพมาศบอ มี plan อยู่นะคะ
อุ้ย
อ๋อเหรอ
อย่าพูดอุบไปก่อน
อุบไว้
อุบไป
มี plan จะส่งน้องหลินนะคะ ลงประกวด Miss Universe
ธิดาช้าง
ไม่
สมบอมือถึงหมอสมบอ จะไล่บ่ เดี๋ยวไปประกวดนั่นเอาถ้วยมาใส่
ออกกันแล้ว
เอาเขาเป็นตากล้องเขาก็ต้องถ่ายทุกอย่าง เอาก็ไปเด็ดทางไหนคุณ
มาพี่มาพี่
แต่พูดไปได้ไม่เป็นไปไป
เดี๋ยวเอาหนักก่อน
กินน้ำอีกแล้ว
คุณใส่หอดยางลงไปเด็ดผัก
ก็ต้องกินเลยเนาะ เพราะว่ามันต้อง กินน้ำเยอะ ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ ใช่ไหมหลิง
หมดกัดอีก
พูดหนึ่งอีปีหรอ
หมดกัด
ทำไมไม่กัดมันคืน
มันตัวเล็กอ่ะ เอาเขาบอกให้ไปเก็บทั้งนอก
จะทำอะไร
มาพี่มาพี่มาเก็บน้ำสัน
คุณ มันลดแสงได้บ่
ไม่กลัวกองน้ำแน่
ไหน
มันเป็นดารา
ครับคนโทรมา ทาง
กูถือมีดจะได้ปลอม
อย่าพูด
ทำไมจะพูดไม่ได้
I love TikTok พูดมาเดี๋ยวนี้
I love TikTok I love TikTok
อืม ยิงฟันก็พอ
อีหลี
ฉันรักไทยแลนด์
ไปดูน้องนี่
ไอ้คนไปแล้วบอกเออไม่ได้แล้วอยู่
เป็นไรเจ๊ น้ำตำเหรอ ระวังดีๆ ทำดีๆ อย่าทำเล่น
หนูขอเอาเอาอันนี้แล้วก็ล้างก่อนได้ไหมอ่ะ
เด็ดก่อนแล้วค่อยล้าง
จะฆ่าเอ้ยจะฆ่าเอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนคือเบาออกมาทีละหน่อยแล้วจังค่อยเด็ด
อยู่ไหน
คิว ซี ไปใส่นอ บ่บอก บอกก็บ่ถือ คิวไม่อยู่อีกแล้วหรอ
ใช่
ใช่ก็ไม่เคยอยู่หรอกในทุกทุกสถานการณ์ที่เขาทำอะไรกันนะแม่พุ่งตรงเลยนะว่านางแบบไม่ทำอะไรเลยสักที พูดไปแล้วก็เสียใจจริงๆ ใช่ไหมลิน ใช่ไหม พูดไปมันก็ช้ำน้ำใจ แล้วมาทำแบบนี้กับเราได้ยังไง ใช่ไหม พูดออกมา
เฮ้ย
เออ ถึงช่วงเวลาคับขันนะช่วยอะไรไม่ได้ตลอด มัวแต่ไปลันลา แต่ละแต่แต่ไปวัน อย่าเอาทองเกยโตะ <laughs> เสียงใครไม่บอกหรอกจ้า
อุ้ยไม่เจอหนามอ่ะ
ก็เบื้องดีๆค่อยๆเดด <laughs> คือสิเด็ดยากอะแม่ ปลอมแน่เลยไม่ใช่ค่ะ น้องเจลลี่เองค่ะทุกคน เอาเมื่อยละตี เมนูอะไรคะ อ่าเป็นผัด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผัดใบมะกรูด น้องปอมคนสวยเสียงปลอมใช่ค่ะอังไก่ฮะไม่ได้มันจะเห็นมันจะ TikTok จะไม่รักเรา แต่ว่าเรารักรัก TikTok นะ I love TikTok in the world in the first in my life
รักรักรักก็บอกว่ารักแบบไหน
ใช้สียี่ห้อไหนย้อมผมคะอยู่ทนมากเลยดูในช่องตะกร้านะช่องพี่เบนเลยค่ะ
เอ๊ะอะไรก็ไม่อยากเลย
เชฟหลินอยากเห็นปลอมมุ้ยยังไม่ได้นะคะ มัดผมเห็นมันแน่ยาย
ที่มัดผมไม่ติด
มาไหนมันแน่มันเสยบักหลายเที่ยวแล้ว
บ่ต้องมัด
เป็นยังไงนะ
บ่ต้องบ่ต้อง มือมันข้าวไปล่าง
มือจะสะอาดมาคักดมมึงแน่นี่
ไปล่าง
ถ้าปิ่นเจ้าของให้กืดลืดอยู่แดงกัด
สม
ถ้าปิ่นเบ้าเจ้าของให้กืดลืดอยู่
นี่นะคะเมนูวันนี้
มีมดแดงไปยืนยังไง
ยืนโลด เกิดที่เฮ็ดอันนี้
นี่เด้ อ ผัดซูกินี่ น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินใช่ไหม
ว่าข้าวมือฉันก็จะขอให้กืดลืดอยู่
เมื่อก่อนคนก่อนนั่นเมื่อใหม่
คนอยู่
คนบอกกลางๆคือของมัน
คนแล้ว
บอกกลางๆมันแบบนี้ แต่มันจะแบบนั้น
ใส่มนต์ลงไปนำ โอม
ไปแล้ว
มาชิก